ถ้างัวอ้วนน้ำนมแม่งัวก็ดี น้ำนมดีลูกได้กินนมหลาย ลูกก็อ้วนคือกัน งัวอ้วนงัวก็เป็นสัดเร็วค่ะ เป็นสัดเร็วก็ได้ผสมเร็ว ได้ผสมเร็วก็ได้ลูกเร็วได้ลูกถี่ ก็สิมีกำไรนะคะก็สิได้กำไรเร็ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเบิ่งให้อาหารคนวัวในช่วงเย็นเนาะค่ะ นี่นี่ค่ะ นี่ก็ให้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ให้ถ้วยหนึงเนาะค่ะถ้วยกับว่าแมนถ้วยใหญ่ซ้ำค่ะให้บ่หลายค่ะ หัวแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะเขาก็เสริมอาหารข้นมันน้ำเพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเกิดว่างัวมันจ่อยเนี่ยค่ะ แม่ก็สิบ่ค่อยมีน้ำนมถ้าบ่มีน้ำนมกะเลี้ยงลูกบ่อ้วน และอีกอย่างหนึ่งถ้างัวจ่อยเนาะค่ะ มันกะจะบ่เป็นสัตว์ง่ายแหละพี่น้อง เนี่ยค่ะให้บ่หลายค่ะให้ซ้ำนี่แหละ ให้ว่างถ้วยหนึ่งถ้วยกับบ่แม่นถ้วยพูนซ้ำเนาะค่ะ นี่ ผู้เจ้าของเพิ่นสิให้ลูกงัวเขามากินน้ำเนี่ยค่ะ อืม นี่ น้องเดินเต็ม นี่ต้องแยก ต้องแยกให้ หัวหน่อยน้ำอืม ทนค่ะอ้วนดี น้องเดินเต็ม ให้ซ้ำนี่ทุกโตแหละพี่น้อง สี่เลย สี่เลยปะ สวัสดีท่านผู้ชมให้นะสวัสดียังสี่ให้นะเอ้ยทักทายทักทายนี่นะตี สี่เลย โอเคนะ เบย เบยพุ่นนะ <laughs> นี่พี่น้อง <laughs> ค่ะ ก็ซ้ำนี่แหละค่ะให้เสริมไปให้บำรุงไปให้หลายต้นทุนกับเพิ่ม พอได้กินค่ะ พอได้กิน หัวหน่อยมันก็เริ่มกินเป็นแล้วค่ะ นี่ สาวเดือนเต็มเฮา น้ำนมแม่มันก็ดีน้ำค่ะ พี่น้อง อืม สาวเดือนเต็ม นี่ค่ะ นี่ก็คือกัน ให้ตัวละถ้วย ให้เสริมไปช่วงเย็น หัวอาหารมันก็มีหลายยี่ห้อเนาะค่ะ มีทั้งแบบเม็ดแบบผง แล้วแต่คอกใดใส่แบบใด ก็เบิ่งอัตราส่วนนะคะเบิ่งอัตราส่วนโปรตีน เบิ่งอัตราส่วน เอ่อ พวกวิตามิน พวกแร่ธาตุที่ผสมอยู่ในหัวอาหารเนาะค่ะ แล้วก็ทำการซื้อมาให้งัวกิน โปรตีนสูงตั้งแต่ค่ะ ถ้าโปรตีนสูงก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ค่ะ แล้วแต่ยี่ห้อน้ำเด้พี่น้อง เอากิน เออ ให้ลูกกินน้ำ สาวเดินเต็มกับแม่ดำ เออ นะคะ หัวหน่อย หัวหน่อยก็กิน หัวอาหารเป็น ถ้ากินเป็นก็อ้วนเร็วละค่ะ ช่วงเย็น เอางัวเข้าคอก บางมื้อก็ให้ค่ะ บางมื้อก็บ่ได้ให้ บางมื้อก็มีห้ำเข่าพี่น้อง มื้อใดสีเข่าก็มีห้ำเข่านำ ถ้าลางมื้อบ่มีห้ำเข่าก็ให้แต่หัวอาหารจั่งซี้ล่ะค่ะให้ถ้วยเดียว ลางมื้อบ่มีหัวอาหารก็บ่ได้ให้ ให้เสริมมันไปเนาะค่ะ ให้เสริมไป ถ้างัวอ้วนน้ำนมแม่งัวก็ดี น้ำนมดีลูกได้กินนมหลาย ลูกก็อ้วนคือกัน งัวอ้วนงัวก็เป็นสัดเร็วค่ะ เป็นสัดเร็วก็ได้ผสมเร็ว ได้ผสมเร็วก็ได้ลูกเร็วได้ลูกถี่ ก็สิมีกำไรนะคะก็สิได้กำไรเร็ว นี่ค่ะนะ นี่ แม่ดำ เอากิน ลูกตัวนี้ก็ขี้ห้ายค่ะ ขี้ห้ายโต น้องเดินเต็มกะเดย น้องน้ำขิงอยู่ข้างในพุ่นค่ะพอดีว่าเอามุ้งลงแล้วจ้า เอามุ้งลงแล้วเนาะค่ะเลยบ่ได้พาไปเบิ่งน้องน้ำขิง อยู่ฝั่งพุ่น นี่น้องเดินเต็มกะเดย อ้ายกินบ่ได้เธอ สาวดำ อืม อ่ะ เบิดแล้วเบิดแล้ว นู่น นี่ นี่ก็เบิดแล้ว ได้กินซ้ำนี่แหละค่ะ พูน กินหัวอาหารเสร็จก็กินนมต่อละค่ะน้องน้ำขิงอยู่ข้างในพุ่นค่ะ เกินเกินแม่หลายได้ค่ะน้องน้ำขิงอ่ะ ถ้าเบิ้งแม่ก็สิบ่ปานใดเนาะค่ะแม่นี่ห่างบ่ใหญ่บ่ยาวพอปานใดแต่ว่าน้องน้ำขิงนี่มันโตใหญ่โตยาวเด้พี่น้อง พุ่นน่ะดูดนมตาบตาบอยู่พุ่นน่ะค่ะ แต่ถ้าน้องเดือนเต็มนี่ก็เนื้อหนังมันดีค่ะเนื้อหนังมันก็ดีคือแม่มันนั่นล่ะ จ๊ะ ตาเอ๋ มา อืม ว่าเชื่องทุกโตค่ะคอกนี่ หืม เกาให้มันเด้อพี่น้อง สำบายเด้เกาให้มันตั้งแต่ จ้ะ เลี้ยสันตัว อืม อืม นี่ค่ะเกาให้มันตั้งสิ เดี๋ยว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  เกาหัวให้ เกาเสร็จนี่เล็บดำปื้อปื้อเด้นี่พี่น้อง มา ดำ นี่ค่ะ อืมอืมนี่ลูกสาว น้องเดินเต็ม อืม คันบอก นี่แหละค่ะอยู่กับงัว ปิดเทอมได้ค่ะพี่น้องช่วงเนี้ยปิดเทอมครูกับปิดเทอม ห้าล้างมือกับไปยูเวนเนาะค่ะนี่สงกรานต์ก็เลยปิดปกติปิดเทอมเราก็ไปโรงเรียนอยู่ทุกมื้อแหละพี่น้อง อืม คันบ่สำบายได้นี่ สำบายได้เนี่ยค่ะเกาไห้จังซี่ อืม อืม พ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะที่กำลังหางัวมาเลี้ยงกะหาหมู่เชื่องเชื่องจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้ามันเชื่องก็เลี้ยงง่ายตัวบ่เชื่องก็คัดออกอยู่คอกก็สิคัดออกอยู่สองตัวเนาะค่ะแต่ว่าช่วงนี้พ่อค้าก็บ่ย่างงัวถูกแฮง งัวถูกพ่อค้าก็บ่ย่าง นี่ค่ะ อืม งัวตัวนี้ปากใหญ่ดีดีเด้พี่น้องเนี่ยเขาว่าถ้างัวปากใหญ่จั่งซี้มันสิกินหญ้าดีนี่ กินหญ้าดีกินหญ้าเก่งบ่เรียกหญ้าเนี่ยค่ะ งัวปากใหญ่ งัวปากใหญ่เนาะค่ะสำบายหลายแล้วเฮ็ดให้จั่งซี้ อืมบ่ว่าแตะคนแตะงัวถ้าว่าเกาให้อะ เกาหลังให้คนนี่ก็สำบาย เกาให้งัวนี่ก็สำบายคือกันผู้ใดบ่ได้เกาเสร็จอะ ดำปื้อๆแล้วค่ะเล็บอะ เล็บก็งามเด้พี่น้องงัวตัวนี้เห็นบ่ เล็บ กีบมาดีดีค่ะเบิ่งเบิ่งมันสิกินโทรศัพท์ มาค่ะกีบมาดีเด้นี่พี่น้อง เล็บก็งามเนื้อหนังก็ดีตอนซื้อมาใหม่ๆมันแปรๆนึงเด้พี่น้องมันอ้วนเลี้ยงมันถึงงัวมันก็อ้วนเนาะค่ะ คุณ ว่าสิเกาให้ลูกมันได้วังหัน เห็นเขาเกาให้ลูกแบบยางมาให้เกาอีกละ สำบายหลายถอยเบิ้งไปดำถอย อืม อืม นี่แม่ขาว อืม อืม สบายหลาย เกาให้ มันก็มากแล้วพี่น้องมันมีแฮง เกาให้มันนั่งจ้ะ บุญ ผู้ใดสิเลี้ยงงัวกะหางัวแบบนี้แหละเนาะค่ะงัวโค้งแม่แยกลูกทิ้งไว้ ถ้าได้ผสมได้ลูกที่กับกำไรก็หลาย ก็หาเบิ้ง มือใหม่เนาะค่ะถ้ามือเก่าเพิ่นกะเก่งแล้ว เพิ่นก็เบิ้งงัวเป็นมือใหม่กะศึกษาหลาย อืมเกาให้มีแฮง มือดำปื้อๆแบบเนี้ยกินเบิดแล้วตอนนี้ เกี่ยวหัวอาหารกินเบิดแล้ว เห็นบ่หืม เดินเต็ม แล้วเกาให้งัวหน่อยแล้วมันนี่มาให้เฮาเกาให้อีกได้ดิ ไอ้นางดำเนี่ยมันหมักพี่น้องมันมีแฮง มักหลาย หืม เดินเต็ม คุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ